สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ50 สตางค์ปี 2534 ตัวติดหายากนะครับ จำหน่ายเหรียญหมุนเวียนชนิดราคา 50 สตางค์ปี 2534 เนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์ทองเหลืองสภาพไม่ผ่านใช้ UNC นะครับ เหรียญไม่ผ่านใช้ Unused Coin เป็นเหรียญเปิดถุงออกน้ำทองสวย สีน้ำทองวิ้งใหม่ๆเลยพร้อมใส่ตลับอะคริลิก ราคาเหรียญละ 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งปนไทย EMS 45 บาท มีมา 40 เหรียญครับ จะบอกว่า เหรียญเนี่ยครับ เป็นตัวติดหายากผลิตน้อย แล้วถ้าเราขับรถวนสักประมาณเท่าไหร่ 10 กิโลก็ 50 บาทแล้วน้ำมันอะไปกลับนะ เพราะฉะนั้นขับ 20 กิโลไปกลับน้ำมันก็100แล้ว อาจจะยังหาเหรียญไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆ เสียเวลามานั่งหา ใช้วิธีการเอาค่าน้ำมันเนี่ยไปซื้อเหรียญมาเลย แล้วเราได้เหรียญมาเลย จะทำให้ได้เหรียญไวกว่านะครับ ให้เวลากดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดเลยครับ 1 2 3 เสร็จแล้วนะ แคปภาพเลยครับ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้นะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เอาไปขยายดูเองจะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ ขยายให้เห็นชัดๆ ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ซะอีกนะครับ แบบนี้ไปเลยเป็นไง 1 2 3 4 5 เลื่อน นะครับ 1 2 3 4 5 เลื่อน ดูรายละเอียดของเหรียญเองนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ 1 2 3 4 5 เลื่อน มา 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ สังเกตนะครับ นี่เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้เห็นไหม เห็นพระเศียรไหม ในหลวงจะเป็นหน้าออกหนุ่มๆนะครับ อายุยัง ไม่เยอะนะครับ แบบนี้ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ เป็นไงครับ สวยไหม แต่ละเหรียญนี่วิ้งจริงๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยจับใจนะครับ สวยเป๊ะนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ครบ 3 วินะครับ ผมก็จะเลื่อนนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบว่าไม่กดหยุดดูก็ได้นะ เพราะว่าดูไปพร้อมผม ผมก็เลื่อน ทุกๆ 5 วินาทีอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เห็นถุงกันแบบ อย่างกระถุงอยู่ตรงหน้าเราเลย โอ้โห แกะถุงออกมานี่ สวยเสด็จนะครับ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ ผมชอบการแพ็คหีบห่อเป็นตลับอะคริลิก หรือว่าใส่ถุงแล้วก็ลนด้วยไฟอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเขาคนขายเขาก็ดูแลเหรียญดีมากนะครับ แล้วมันทำให้เราเอาไปขายต่อง่ายนะเพื่อนๆ ถูกไหม ถูกปะ เวลาเราเจอเหรียญที่มันมีแพ็กเกจแล้วอะมันเอาไปขายต่อง่ายครับ เราใส่ถุงอะไรก็สะดวกใช่ไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องนี้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอนะครับ กดเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วจะเจอหน้าหลักหน้าวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลกย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบายบาย สวัสดีนะครับ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ